ที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เรียกว่า evil eye นะคำว่า evil eye เนี่ยเป็นคำที่ถูกใช้ในสมัยหลังมากกว่านะครับถ้าเป็นในกรณีของพวกตุรกีเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า nazar ไอสิ่งที่เรียกว่า nazar หรือที่คนทั่วไปปกติมักจะเรียกกันว่า evil eye เนี่ยก็คือมันเป็นสีที่ใช้เฉพาะในตัวของพวกศาสนา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Channel ช่องที่ตั้งชื่อตามแมวที่มีคนรู้จักมากกว่าเจ้าของนะครับบอสตะวันนะ สำหรับวันนี้ก็เป็นรายการศรพ.แกะกล่องจุ่มซึ่งตามธรรมเนียมของเราก็คือ ผมจะจุ่มอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละขึ้นมาแล้วก็ เล่าเรื่องต่างๆที่มันเกี่ยวข้องหรือว่าที่มัน relate กันให้ฟังเนาะก็สำหรับช่วงนี้ผมเห็นสาวๆเขากำลังฮิตเครื่องรางชนิดหนึ่งนะครับก็คืออันนี้ก็จุ่มอันนี้ขึ้นมาเลยนี่ เห็นไหม อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเรียกกันว่า evil eye นะครับก็คือดวงตาปีศาจเนาะแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยมักจะชอบพูดกันว่าเป็นของที่มันมีอยู่เฉพาะในประเทศตุรกีแหละนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างชิ้นนี้เนี่ยได้จากอียิปต์นะไอตัวสัญลักษณ์อันเนี้ยจริงๆแล้วมันใช้กันโดยทั่วไปไม่ได้ใช้อยู่เฉพาะแค่ในตุรกีหรือว่าในแค่ประเทศอียิปต์เท่านั้นนะครับแล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่มันเก่าแก่มากๆเลยที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เรียกว่า evil eye นะคำว่า evil eye เนี่ยเป็นคำที่ถูกใช้ในสมัยหลังมากกว่านะครับถ้าเป็นในกรณีของพวกตุรกีเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า nazar บองจูนะฮะบองจูแปลว่าลูกปัดส่วน nazar เนี่ยนะมันหมายถึงเกี่ยวกับไอการมองการระแวดระวังการป้องกันอะไรทำนองนี้นะครับก็คือเป็น ลูกตาที่ เอาไว้สำหรับคอย ระวังภัย จากอะไรบางอย่างให้กับเรา คำถามคือภัยที่ว่าเนี่ยคืออะไรภัยที่ว่านี่ก็คือ evil eye นี่แหละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับไอตัวเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่า nazar แล้วมันก็มีหน้าที่ในการคอยเฝ้าระวังคอยตรวจจับไอสิ่งที่เรียกว่า evil eye ต่างหาก evil eye จริงๆจึงไม่ได้เป็นชื่อของไอตัวเครื่องรางชนิดนี้แม้แต่น้อย แล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเรียกว่า nazar แค่อย่างเดียวนะไอตัวลักษณะแบบเนี้ยมันเจอทั่วไปเลยในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยเฉพาะทางฝั่งทิศตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็คือไอโซนที่มันมาทางภูมิภาคตะวันออกกลางก็คือเอเชียตะวันตกใช่ไหมอียิปต์ใช่ไหมครับตุรกีนี่ก็อยู่ทางเอเชียยูเรเซียใช่ไหมเอเชียต่อกับยุโรปเนาะซึ่งก็มีหลายชื่อเลยแล้วแต่เลยว่าใครจะเรียกว่าอะไรคือไอตัวของ nazar เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นตัวของลูกตาซึ่งทำเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะทำเป็นสีฟ้าแล้วก็มีตัวของลูกตาสีดำอยู่ตรงกลางเสมอคือไออันเนี้ยถ้าพูดแบบนักโบราณคดีนะนักโบราณคดีเขาจะเรียกไอตัวเนี้ยทั้งหมดว่า Eye bead มีศัพท์เรียกเป็นภาษาไทยว่าลูกปัดมีตา พูดง่ายๆว่ามันก็คือลูกปัดตระกูลหนึ่ง ซึ่งมีการประดับลวดลายบนตัวของลูกปัดด้วยรูปของ ลูกตา บางทีก็ทำเป็นรูปของหน้าบุคคลเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าบุคคลเนี่ยนะเขาจะเรียกว่า face bead อันนี้เรียกว่า eye bead ไอตัวของ eye bead เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณ 5,300 ปีที่แล้ว ซึ่งเจอกันในซีเรีย ซีเรียมันก็จะอยู่ค่อนมาทางไอตัวของทางฝั่งทิศตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะ มันเป็นแค่ eye bead เฉยๆ แล้วมันก็มีการพบกระจายทั่วไปเลยในเมโสโปเตเมียนะ แต่จนกระทั่งนะครับในช่วงประมาณ 3,500 ปีที่แล้ว จนมากระทั่งถึงประมาณ 2,300 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือช่วงที่ไอตัวของกลุ่มของรัฐะกลุ่มใหญ่อันกลุ่มหนึ่งนะก็คือกลุ่มพวกฟินิเซียน ฟินิเซียนนี่เป็นพวกที่มีศูนย์กลางอยู่แถบคาร์เทจนะครับแล้วก็เป็นนักเดินเรือตัวฉกาจเลย พวกฟินิเชียนเนี่ยนอกเหนือจากเขาจะทำเรื่องเกี่ยวกับการเดินเรือทำการค้าขายเก่งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะเขายังจะเป็นพวกที่มีความสามารถในการผลิตสีฟ้าด้วย สีฟ้าในที่นี้คือสีน้ำเงินนะ โดยเขาจะไปเอาไอ้ตัวของหอยทากชนิดหนึ่งที่เป็นหอยทากที่จะอยู่ตามโขดหินนะครับ เรียกว่าหอยทากมูเล็ก ตัวของหอยทากเนี่ยมันจะให้สารที่ออกเป็นสีน้ำเงิน เนี่ยไอตัวสีน้ำเงินที่ว่าเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสีน้ำเงินที่พวกของฟินิเชียนเป็นผู้ผลิตถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็น Phoenician blue ก็คือสีน้ำเงินของพวกฟินิเชียน แต่ว่าบางทีเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ออกมาเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ บางทีมันก็จะออกเป็นสีม่วงๆแต่ไม่ใช่ม่วงอมน้ำเงินแบบที่ภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า violet มันจะม่วงเป็นอมแดงแบบที่ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า purple แล้วเขาก็จะเรียกไอ้ตัวสีม่วงโทนนี้นะครับว่า Tyrian Purple นะครับหรือบางทีก็จะออกก็จะเรียกว่า Royal Purple บางทีก็เรียก Imperial Purple ก็ได้นะครับ ก็คือเป็น สีน้ำเงินราชวงศ์สีม่วงราชวงศ์นั่นแหละ แล้วมันก็ถือว่าเป็นสีที่หรูหราที่สุด มันผลิตยากที่สุด หายากที่สุดในโลกโบราณเลยนะครับไอ้ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ หรือว่าจะเป็นออกเป็นสีม่วงอมแดงอย่างที่ผมบอกนะ ที่มันได้มาจากขอให้มันได้มาจากไอ้ตัวหอยทากตัวนี้แล้วกัน ไอ้ตัวสีน้ำเงินอันเนี้ยมันถูกใช้ในอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราไปดู ในโลกโบราณในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินอันเนี้ยนะครับ มันถูกใช้ในความหมายของอำนาจ คนที่มีอำนาจมากๆ เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ที่จะใช้ แน่นอนมันเกี่ยวกับราคาของไอ้ตัวของสีนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังหมายถึงความมั่งคั่ง สีน้ำเงินเนี่ยหมายถึงอำนาจ หมายถึงความมั่งคั่งนะครับ ไม่ใช่น้ำเงินอย่างเดียวนะ ผมหมายถึงทั้งน้ำเงินแล้วก็ทั้งไอ้สีม่วงอมแดงที่บอกไปเนี่ย อำนาจความมั่งคั่งและอีกอย่างหนึ่งที่สัมพันธ์และก็มันก็เกี่ยวกับไอ้ตัวของไอ้สิ่งที่เรียกว่า nazar หรือที่คนทั่วไปปกติมักจะเรียกกันว่า evil eye เนี่ยก็คือมันเป็นสีที่ใช้เฉพาะในตัวของพวกศาสนารูปของไอ้พวกนักบวชชั้นสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนายูดาห์เพราะว่านักบวชในอิสราเอลในช่วงยุคนู้นเนี่ยเขาก็จะใช้สีน้ำเงินอันนี้หรือสีม่วงอันนี้นะครับในการที่จะประดับเป็นเครื่องแต่งกายแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ในศาสนาของพวกยูดาห์นะคืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นนักบวชซึ่งเป็นกลุ่ม elite เป็นคนชั้นสูงในสังคมในสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้สีอันเนี้ยในการประดับตกแต่งร่างกายเสมอ ดังนั้นการเอาไอ้ตัวของสีน้ำเงินอันเนี้ยมาใช้ในตัวของไอ้ nazar หรือว่า Evil Eye เนี่ยนะครับมันจึงเป็นความหมายในเชิงมันจึงมีความหมายในเชิงที่มันผูกอยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากจะใช้ในกลุ่มของพวกที่เกี่ยวข้องกับศาสนาแล้วถ้าเผื่อเป็นสีม่วงแดงเนี่ยนะเขาใช้เป็น สีเฉพาะของผ้าโทก้าโทก้าคือผ้าคลุมของพวกโรมันนะครับ เป็นสีเฉพาะของจักรพรรดิโรมันเท่านั้นด้วยที่จะมีสิทธิ์ที่จะใช้สีที่มันได้มาจากไอตัวหอยทากที่ผมบอกเนี่ยแหละไอตัวของสีอันเนี้ยมันจึงเป็นสีที่มีความสำคัญเพราะนอกเหนือจะพูดถึงอำนาจความมั่งคั่งแล้วมันยังเกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์ในศาสนา ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสีที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะไปสู้กับไอ้สิ่งที่ในโลกตะวันตกเขาเรียกว่า evil eye นั่นเองก็เลยต้องใช้เป็นสีน้ำเงินแต่ปัจจุบันถ้าเผื่อใครไปโดยเฉพาะไปตุรกีอ่ะเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีไอ้ตัวของไอ้เนี่ยที่เขาเรียก evil eye กันในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ทำเป็นสีแดงสีส้มสีเขียวสีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดขอให้รับรู้กันไว้ว่าแต่เดิมมันคือสีน้ำเงินแล้วมันมีความหมายที่มันผูกโยงกับไอ้ตัวชุดความเชื่อที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนานะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ eye bead หรือว่าไอ้ลูกปัดที่ทำเป็นรูปลูกตาแล้วก็ทำด้วยสีน้ำเงินมันกระจายไปพร้อมกับพวกฟินิเชียนอย่างที่ผมบอกฟินิเชียนมันเดินเรือเก่งแล้วมันเดินทางไปนู่นไปนี่เต็มไปหมดเลยนะครับมันคุมอ่ะมันเป็นคนคุมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในช่วงก่อนหน้าคริสตกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกฟินิเชียนเนี่ยจึงที่ผลิตและมีความนิยมในการทำไอตัวของ nazar ที่ทำเป็นจากไอตัวของสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเขาจึงเป็นคนที่เป็นกลุ่มชนที่เผยแพร่ไอตัวของความนิยมในการทำไอตัวเนี้ยให้มันกระจายอยู่ทั่วไปเลยแล้วจริงๆแล้วพวกฟินิเชียนเนี่ยนะครับเขาก็บอกกันว่าเขาได้เอาไอตัวสัญลักษณ์อันนี้แหละนะไอตัวที่ในตอนหลังเขาเรียกว่า nazar เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ในการที่จะปกป้อง Evil Eye เนี่ยแขวนไว้บนเรือด้วยเหมือนกับว่าคอยปกป้องคุ้มกันให้ไอตัวของเรือเนี่ยสามารถเดินในทะเลได้อย่างปลอดภัยในทำนองเดียวกันกับที่เป็นแม่ย่านางเรือในความเชื่อแบบคนไทยหรือคนจีนอย่างเงี้ยเห็นไหมไอ้พวกเรือสำเภาของจีนเนี่ยมันก็ต้องมีวาดลูกตาอยู่ใช่ไหมครับเหมือนทำนองเดียวกันเนี่ยกับไอ้ตัวของสัญลักษณ์อันเนี้ยและไอ้สิ่งนี้แหละมันทำให้ไอ้ตัวของสัญลักษณ์รูปของไอ้ nazar ที่มันใช้ปกป้อง Evil Eye เนี่ยมันกระจายไปพร้อมกับการเดินเรือของพวกฟินิเซียนนะแล้วน่าเชื่อว่ามันไอ้การที่มันกระจายไปเนี่ยมันกระจายไปพร้อมกับไอ้ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวของความเชื่อเรื่องดวงตาปีศาจหรือว่า Evil Eye ด้วย คำถามคือแล้ว evil eye คืออะไรอะ จริงๆแล้ว evil eye เนี่ยมันมีลักษณะที่เป็นเชิงนามธรรมมากๆนะเพราะว่ามันหมายถึงตามตัวความหมายของมันเลยคือเป็นดวงตาเป็นสายตาของปีศาจซึ่ง เป็นสายตาของปีศาจที่จะจ้องมองมาที่เราและพอจ้องมองมาที่เราแต่ตามความเชื่อของคนในสมัยโบราณทุกวันนี้ก็ยังมีคนเชื่ออย่างนี้อยู่นะครับก็มันเป็นสายตาที่เกิดจากความอิจฉาริษยา อาจจะมาจากปีศาจหรือมาจากคนข้างๆตัวเราก็ได้ คือถ้าเบื่อบางทีเนี่ยนะตามความเชื่อเนี่ยนะคือบางทีเนี่ยถ้าเผื่อเราไปบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันโชคดีจังเลยเฮ้ยทำไมลูกฉันน่ารักจังเลยเฮ้ยทำไมนาไร่สวนที่บ้านเนี่ยอุดมสมบูรณ์จังเลยเนี่ยมันจะมี สายตาที่มันอิจฉาริษยาจ้องมาที่เราด้วยความ ฉันอยากได้ฉันอยากมีอ่ะแล้วมันก็ทำให้ไอ้ตัวของเราเนี่ย นะจากเดิมที่แบบว่ากำลังรุ่งๆอยู่มันก็หายวับไปเลยไร่นาที่ตอนแรกกำลังแบบว่าข้าวออกรวงผลผลิตดีก็หายไม่มีผลผลิตแล้วถ้าแบบจ้องมองมาแล้วก็ไอ้ลูกกำลังน่ารักอะไรเงี้ยก็ อาจจะเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็กทารกเนี่ยเขาก็มักจะมีความเชื่อว่ามันก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความเจ็บป่วยหรือบางทีก็ถึงแก่ชีวิตได้หรืออะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องทำอันนี้ไง เขาจึงต้องทำไอ้ตัวของ nazar เนี่ยคอยจ้องระวังไว้แล้วก็เหมือนกับเป็นการ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะใช้ evil eye มาใช่ไหมฉันก็ evil eye กลับไปก็คือใช้ nazar เนี่ยกลับไปแล้วมันก็มีความเชื่อที่ว่าถ้าเผื่อว่าไอ้ตัว evil eye เนี่ย มันรับพลังลบจากไอ้ตัวของ evil eye จากฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะแตก เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไอ้สิ่งที่เรียกว่า nazar เนี่ยแตกอย่าไปตกใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตามความเชื่อโบราณก็คือมันแตกเพราะว่า มันทำหน้าที่ในการรับเคราะห์ร้ายแทนเราไปจนหมดหน้าที่หมดพลังของเขาแล้วเราก็แค่ไปเอาไอ้ตัวของ nazar ใหม่มาใช้ก็แค่นั้นเองนะอันนี้ก็คือไอ้ตัวชุดความเชื่อที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือลูกปัดนั่นแหละ ทีนี้ลูกปัดที่มันเป็น eye bead อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้มีแค่รูปร่างหน้าตาที่มันเป็นแบบที่เราเห็นคือเป็นแบบ nazar แบบนี้นะมันมีหลายแบบมากๆเลยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบบที่ เราเจอในประเทศไทยด้วยนะซึ่งเราสันนิษฐานกันว่ามันน่าจะมาจากไอ้ตัวเส้นทางการค้าทางทะเลเส้นทางการค้าข้ามสมุทรเชื่อกันว่าเป็นลูกปัดที่ได้มาจากโรมันอีกทอดหนึ่งเส้นที่เราเจอที่ทุ่งตึกจังหวัดพังงาเป็นต้นก็จะมีพวก eye bead แบบเนี้ยหรือจริงๆแล้วเมื่อสัก10กว่าปีที่แล้วอะฮิตมากเลยนะจริงๆแล้วมันก็คือ eye bead เหมือนกันก็คือสิ่งที่คนไทยเรียกมันว่าหินทิเบตอะนะครับไอหินทิเบตเนี่ยจริงๆแล้วในสมัยโบราณเนี่ยมันก็คือลูกปัดที่มีตาคือเป็น eye bead ชนิดหนึ่งซึ่งเขานิยมกันในช่วงเวลาหนึ่งในสมัยที่ไอตัวลูกปัดมันเป็นของที่มีค่าแล้วก็บางทีก็ใช้ ใช้เป็นนอกจากจะใช้เป็นเครื่องประดับแล้วหลายครั้งเนี่ยลูกปัดมันใช้แทนเงินได้ด้วยในโลกโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอลูกปัดมีค่าเยอะแยะเลยแล้วก็ไอตัวของ nazar หรือว่าที่ทุกวันนี้เราเรียกว่า evil eye ก็คือส่วนหนึ่งในนั้นเพียงแต่อันนี้มันกลายเป็นเครื่องรางไปด้วยคือดวงตาเนี่ยนะมันเป็นที่เขาบอกว่าไอ้ดวงตาปีศาจที่มันจ้องมาที่เราเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ในบันทึกเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จริงๆมันน่าตกใจมากเลยนะว่าไอ้ตัวของหลายๆคนที่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจดบันทึกเรื่องนี้ไว้เขาก็จดว่ะตัวอย่างเช่น พลูโตเคยพูดว่าไม่ใช่พลูโตสิพลูโตมันหมาเอาใหม่ พลาเทโต ตัวอย่างเช่นนักปราชญ์ชาวกรีกคนสำคัญอย่างเพลโตนะครับเขาก็เคยเขียนไว้ในบันทึกเอาไว้ใน หนังสือเล่มหนึ่งของเขานะครับที่พูดว่าไอ้ตัวของโซเครติสเนี่ยเขาก็เคยพูดถึงไอ้สิ่งที่เรียกว่า evil eye แต่เขาพูดด้วยภาษากรีกเนาะแล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแม้แต่คนแบบพลูตาร์กเนี่ยเขาเป็น คนที่ชอบจดบันทึก บันทึกพวกชีวประวัติหรือบันทึกเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆเยอะแยะมากเลยเป็นชาวโรมันเชื้อสายกรีกคนหนึ่งนะครับ เขาพูดเรื่องของ evil eye ไว้เหมือนกัน หรืออีกคนหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะพูดก็คือ Pliny the Elder Pliny ผู้อาวุโสซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณพ.ศ. 500อ่ะคศ1อ่ะนะครับ Pliny the Elder เนี่ยเขาก็มีฐานะของเขาคือเป็นรัฐบุรุษของโรมอ่ะ นะเป็นนักรบเป็นกวีเป็นคนที่แบบว่าเป็นนักการเมืองคนสำคัญน่ะเขาก็พูดเรื่องของ evil eye ว่ามันมีจริงๆ evil eye เนี่ยแล้วก็จริงๆ Pliny the Elder เนี่ยจะบอกว่าไอ้ evil eye เนี่ยไอ้พวกนักบวชในศาสนาของทวีปแอฟริกาทั้งหลายเนี่ยมันสามารถที่จะใช้สายตาแล้วจ้องมานะครับจ้องมาแล้วก็ทำให้แบบว่ามันเหมือนกับว่ามีศรพิษที่มันพุ่งออกมาจากลูกตาอะไรอย่างเงี้ยได้หมายถึงว่าเขาเปรียบเทียบนะไม่ใช่มีศรพิษพุ่งออกมาจริงๆอะไรทำนองเนี้ยคือในโลกโบราณเนี่ยมีเยอะแยะเลยหรือแม้แต่ในคัมภีร์ไบเบิล ในมาระโกนะครับก็พูดถึงไอ้ตัวของ evil eye แต่ว่าไม่ได้พูดในเชิงว่ามันมีสายตาที่ มันสามารถทำร้ายเราได้สายตาบางอย่างของปีศาจหรือของอะไรก็ไม่รู้แหละที่มันทำร้ายเราได้แล้วก็มีคนเทียบว่านี่ไงในคัมภีร์ไบเบิลก็พูดถึงเรื่องของ evil eye แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้คำว่า evil eye ก็เถอะและแม้แต่ในอัลกุรอานก็มีคนอ้างว่าก็มีการพูดถึงไอ้ตัวของ evil eye ด้วยเหมือนกันนะฮะก็น่าสนใจดีนะว่ามันเป็นยังไงคือจริงๆแล้วไอ้ตัวของลูกตาสายตาดวงตา อะไรก็ได้เนี่ย นะมันถูกมองโดยในทางที่มันเป็นเชิงความเชื่อในทางที่มันเป็น อุดมคติปรัมปราคติต่างๆเนี่ยนะครับมันมีหลายครั้งเลยที่ คนที่สำคัญสำคัญเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะมองว่าไอ้ตัวของลูกตาเนี่ยนะดวงตาเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างหมายถึงสามารถใช้ในการต่อสู้สู้รบหรืออะไรไม่ต้องไปไหนไกลเลยคุณนึกง่ายๆในศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระศิวะ หรือพระอิศวรองค์เดียวกันเนี่ยมีดวงตาที่3อยู่กลางพระนราชคือที่หน้าผากใช่ไหมพอลืมตาปุ๊บก็มีไฟบรรลัยกัลป์ออกมาล้างโลกได้อันนี้ก็หนึ่งหรือแม้แต่ในพุทธศาสนาถ้าเกิดคุณไปอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยนะมันจะมีอาวุธที่เป็น tier SSS นะครับ tier Triple S ที่บอกว่าเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยจะถือไว้อยู่ในมือของคนเทพเจ้า3องค์แล้วมี อสูรอยู่ตนหนึ่งที่ถือครองอีกอย่างหนึ่งอันนึงเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าไนยนาวุธ ซึ่งเป็นอาวุธของพระยม ก็คือดวงตานี่แหละดวงตาของพระยมเนี่ยพอเวลามองไปนะมันสามารถที่จะฆ่าตัวของสิ่งชั่วร้ายได้แบบว่าเป็นกองทัพเป็นอะไรอย่างนี้เลยอันเนี้ยมันก็เรื่องเดียวกันก็คือเขาคิดว่าไอ้ตัวของลูกตาดวงตามันมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะใช้ในการจัดการอะไรทำนองนี้ได้นะครับในโลกตะวันตกก็เช่นกันเพียงแต่ว่ามันถูกยัดให้ไปเป็นดวงตาของปีศาจคือแต่ว่ามันก็มีร่องรอยนะครับว่าก่อนหน้าที่โลกตะวันตกเนี่ยเขาจะโยนให้ไอตัวของไอ ลูกตาดวงตาเนี่ยหรือสายตาเนี่ยมันกลายไปเป็นของของอีวิลเป็นของของสิ่งชั่วร้ายหรือปีศาจแล้วเนี่ย จริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยในอียิปต์เนี่ยมันก็มีสัญลักษณ์บางอย่างที่มันแสดงให้เห็นว่าแบบดวงตาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของพลังหรืออำนาจบางอย่าง นะ คือเวลาคนอาจจะบางทีคนอาจจะงงนะว่าทำไมอียิปต์แล้วผมบอกว่าเป็นโลกตะวันตกเพราะอียิปต์มันเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ทางใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางเหนือมันก็คือยุโรปข้างล่างเนี่ยตรงโซนที่เป็นเมืองท่ามันคืออียิปต์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบ่งแยกไอ้ตัววัฒนธรรมด้วยไอ้การแบ่งทวีปในปัจจุบันอียิปต์เนี่ยมันสัมพันธ์กับเมดิเตอร์เรเนียนและสัมพันธ์กับยุโรปค่อนข้างมากนะครับในอียิปต์เนี่ยซึ่งมันเก่าแก่กว่าเยอะเลยโดยเฉพาะในช่วง New Kingdom ช่วงอาณาจักรใหม่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ตัวของเทพเจ้าคนสำคัญสำคัญที่ตอนหลังเรามาผูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ทั้ง3องค์นะเทพราเทพอมุนแล้วก็เทพฮอรัสโดยเฉพาะรากับฮอรัสราที่จริงๆเป็นเทพแห่งสุริยเทพเนาะดวงอาทิตย์ใช่ไหมส่วนฮอรัสเนี่ยเป็นแต่เดิมเป็นเทพแห่งท้องฟ้ามาก่อนนะแล้วตอนแต่ว่าเป็นมีพระพักตร์มีหน้าเป็นนกเหยี่ยวเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเอามากลืนกันแล้วก็ท้องฟ้ากับดวงอาทิตย์มันคล้ายๆกันไงเทพสององค์เนี่ยนะครับ มาจะมีสัญลักษณ์ประจำองค์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจมากๆเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Eye of Horus กับ Eye of Ra ก็คือดวงตาแห่งรากับดวงตาของ Horus ต่างกันยังไง เวลาเราเห็นสัญลักษณ์2ชิ้นนี้นะ เราจะดูได้ไงว่าอันไหนเป็น Horus อันไหนเป็นราง่ายมากเลยครับ ดวงตาแห่งราเนี่ยตาขวา ดวงตาแห่งฮอรัสเนี่ยตาซ้าย สัญลักษณ์2อันเนี้ยให้ความหมายที่ต่างกันเลยนะ ถ้าเผื่อเอาที่มันคล้ายๆกับไอ้สิ่งที่เรียกว่า nazar เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันคล้ายกันเนี่ยคือมันจะคล้ายกับไอ้ตัว Eye of Horus ก็คือดวงตาของฮอรัส ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มกันภัย นะ เป็นสัญลักษณ์ของความเป็น กษัตริย์ สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับราชวงศ์นะฮะแต่ถ้าเผื่อเป็นดวงตาแห่งราเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ การทำลายสิ่งชั่วร้าย อันนี้คนละโลกกันเลย แต่ว่าลองดูสังเกตดูง่ายๆว่าในตาเหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Eye of Horus หรือว่า Eye of Ra เนี่ย มันแสดงไอ้ลักษณะที่มันเป็นคู่ที่มันตรงข้ามกัน ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย Eye of Ra เนี่ยมันคล้ายๆกับ evil eye อ่ะ ก็คือตาที่มันมองจ้องมา gaze หรือว่าจ้องมาที่เราเนี่ย แล้วมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดสิ่ง ไม่ดีเกิดพลังทำลายได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับไอ้ Eye of Horus เนี่ยมีลักษณะในการที่แบบว่าคอยปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครอง อันเนี้ยมันคล้ายๆกับตัวของ nazar เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวชุดของระบบสัญลักษณ์โบราณในอียิปต์ซึ่งผมบอกแล้วมันสัมพันธ์อยู่กับไอ้ตัวระบบสัญลักษณ์ในเมดิเตอร์เรเนียนเกือบทั้งหมดนั่นแหละในท้ายที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ลักษณะของ eye bead ไอ้ลักษณะของการประดับด้วยรูปลูกตาไว้ที่ไอ้ตัวเครื่องประดับต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่ 2 อย่างเสมอนะครับมันมีหน้าที่ 2 แบบเสมอเพียงแต่ว่าเราใช้ไอ้ตัวสัญลักษณ์อันเนี้ยในความหมายแบบไหนแค่นั้นเอง นอกเหนือจากไอ้ตัวของการทำเป็นแค่ eye bead ก็คือเป็นรูปลูกตาอยู่บนอะไรแบบเนี้ยเพลนๆแล้ว บางทีเนี่ยบางคนที่เคยไปเที่ยวในตุรกีหรือว่าไปเที่ยวในประเทศกลุ่มประเทศอาหรับ ก็จะเห็นว่าบางทีก็จะมี ไอ้ตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปลูกตาอย่างเงี้ยนะครับ แล้ววางอยู่บนฝ่ามือ แบบนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่าฮัมซาฮัมซาเนี่ยเป็นภาษาอาหรับนะ แปลว่า 5 ตัวเลข 5 นี่แหละ ซึ่งเขาอธิบายกันว่าไอ้ตัวเลข5เนี่ยมันมีความหมายที่หมายถึงไอ้ตัวนิ้วมือ 5 นิ้ว เป็นสัญลักษณ์ของ พลังแห่งการปกป้องคุ้มครอง พลังแห่งการรักษา ซึ่งไม่แปลกเลยครับ เพราะว่าไอ้ท่ามืออย่างเงี้ย ตั้งแต่โลกสมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยนะ มันแปลว่าปกป้องคุ้มครอง เวลาที่คุณไปดูในภาพเขียนสี คุณจะเจอภาพฝ่ามือสีแดงๆเนี่ยแปะอยู่ตามผนังถ้ำอยู่ตามเพิงผาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมไอ้สัญลักษณ์อันเนี้ยนะครับเขาแปลความกันว่ามันคือสัญลักษณ์แสดงความเป็นเจ้าของ พอเป็นเจ้าของเนี่ยมันไม่ได้เป็นเจ้าของเฉยๆไงมันเป็นของฉัน มันเป็นของที่อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนคุ้มครองไอ้ตัวของเหล่านี้ คุณไปดูในไทยเนี่ย คุณไปดูที่ผาหมอนน้อยนะ มันจะมีอยู่ข้างๆผาแต้ม อยู่ติดกันเลยอะจริงๆแล้วมันจะมีรูปของทุ่งนานะ มีหุ่นไล่กาอยู่ตัวหนึ่งจริงๆไม่ใช่หุ่นไล่กาหรอก น่าจะเป็นตัวผีหรืออะไรสักอย่างผีขวัญที่แบบขวัญของนาอะไรอย่างเงี้ยนะ ปักอยู่มีควายมีอะไรเดินอยู่ในทุ่งนา แล้วมันก็มีตัวของ ฝ่ามือสีแดง นะ ประทับไว้อยู่ล้อมรอบนาเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองความไอตัวผืนนาผืนนั้นแล้วก็ความงอกงามของนาผืนนั้นเนี่ยปกติเลยนะครับเป็นสัญลักษณ์ทั่วไปถ้าเปิดไปดูพวกนักวิชาการอินเดียเขาบอกว่าไอการประทับฝ่ามือไว้บนถ้ำเนี่ยหรือเพิงผาพวกนี้ในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของท่าสิ่งที่เรียกว่ามุทรามุทราคือท่ามือนะครับว่าทำมืออย่างงุ่นอย่างนี้เหมือนพระพุทธรูปหรือเทวรูปอะไรที่เขาทำมือเป็นอะไรต่างๆกันเนี่ยใน สิ่งที่มันการแสดงท่ามือเนี่ยในศัพท์แขกเขาเรียกว่ามุทรา ไอ้มืออย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ในพระพุทธรูปเขาเรียกว่าอภัยมุทราหรือคนไทยชอบเรียกว่าปางประทานอภัย ปางประทานอภัยเนี่ย เรามักจะเข้าใจผิดกันเพราะเราไปแปลว่าปางประทานอภัยอภัยแปลว่าอะไรอะ forgive ยกโทษให้ ทำไมพระพุทธเจ้าต้องยกโทษให้เราอะ ไม่ใช่ความหมายมันผิดถ้าเกิดคุณไปดูคำว่าอภัยะในภาษาสันสกฤตอภยะแปลว่าไม่มีภัย ประทานอภยะประทานให้คนที่กราบไหว้บูชาเนี่ยไม่มีภัยพ้นจากภัยอันตรายต่างๆคืออยู่ภายใต้การปกป้องของพระพุทธเจ้า อันเนี้ยมันคืออันเดียวกันเลยกับไอตัวฮัมซ่าของพวกอาหรับนะฮะก็คืออันนี้แล้วก็มีดวงตาอยู่มันเบิ้ลเข้าไปอ่ะมันเหมือนเอาสัญลักษณ์2ตัวก็คือไอตัวสัญลักษณ์ของ protection ของท่ามือ ที่แขกอินเดียเขาเรียกว่าอภัยบุตราหรือปางประทานอภัยของคนไทยเนี่ย มารวมกับไอตัวดวงตานี่ด้วยมันเหมือนการเป็นการปกป้องคุ้มครอง2ชั้นจากไอตัวของสัญลักษณ์2อันที่มีความหมายไปในทางทิศทางเดียวกันนี่แหละนะครับเพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับจริงๆแล้วถึงแม้ว่าในไทยเราจะไม่มีไอตัวสัญลักษณ์ที่เป็นรูปลูกตาอะไรทำนองเดียวกับไอตัวของสัญลักษณ์นาซาอะไรอย่างนี้นะฮะเวลาพูดว่านาซาแล้วมันเหมือนองค์กรนาซาจัง อ่ะแต่ว่าพอเวลาที่ถึงแม้ในไทยจะไม่มีเนี่ยแต่เรามีความเชื่อแล้วก็มีอะไรทำนองเนี้ยที่มันคล้ายๆกันบางอย่างเช่นในไทยเวลาเราเจอเด็กน่ารักกำลังน่ารักเลยเราก็จะบอกว่าน่าเกลียดน่าชังบอกว่าน่ารักไม่ได้ไงบอกว่าน่ารักเดี๋ยวแบบว่าผีมาเอาไปแม่ซื้อมา เอาไปอะไรก็ว่าไปใช่ไหมเหมือนกันเลยกับทางนู้นในโลกทางฝั่งนู้นก็เป็นแล้วก็ยังตกทอดมาจนถึงปัจจุบันด้วยอย่างเช่นใน กลุ่มของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับพอเวลาเจอเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยเขาจะบอกว่ามาซาอัลเลาะห์ก็คือโอ้เนี่ยมันเป็นเพราะพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์นะคือถ้าเกิดผมพูดแล้วออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมทุกคนนะแต่ว่าก็คำโดยเซนส์ของคำเนี่ยก็แปลว่าโอ้เนี่ยมันเป็นเพราะพระประสงค์ของพระอัลเลาะห์ในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยน่ารักคือเอาพลังของพระอัลเลาะห์เนี่ยมาปิดมาปกปิดไอตัวของความน่ารักความอะไรพวกนี้เพื่อไม่ให้แบบว่าไอตัวของปีศาจเนี่ยมันมองมาด้วยสายตาที่แบบว่าอิจฉาริษยาเกลียดชังหรืออะไรทำนองนี้ผมว่ามันก็คงเป็นความเชื่อที่มันเห็นคล้ายๆกันทั่วทั้งโลกคือมันจะมีความเชื่อนะว่าโอ๊ยสายตาของพวก สิ่งที่มันอิจฉาริษยาเห็นว่าเราแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่ดีกว่ามันก็อาจจะทำให้เราพบกับพลังงานด้านลบได้และอันนี้แหละมันก็เลยทำให้มันเกิดการประดิษฐ์ไอตัวของ nazar อันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็น eye bead ชนิดหนึ่งที่ใช้ในการป้องกันอันนี้ก็คือจ้องมากูจ้องกลับ นั่นแหละครับ จบ
อะไรต่อเลย
ออกมาไหมล่ะไม่เอาตะวันไหมล่ะเอาเป็นเราวะล่ะ
เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
มองไม่เห็นดำเชียว ถ่ายมาก็มองให้ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
จะโปรโมทตอนไหน โปรโมทแล้วบอก
ไอ้อ้วนนี่แหละ ไอ้เนี่ยมันชอบจ้องนะเนี่ย
ไอ้ขาวเหรอ
ไม่ไอ้ดำ
เออตะวันแบบ
ตะวันเดียว
ตะวันเป็นแนนนี่ ตะวันน่ารัก
กำลังหลับเลย
เดี๋ยวก่อน เอานะ กล้องไหนกล้องหลัก nazar นี่ ดวงตาแห่งสุริยเทพตะวัน มี Eye of Ra กับ Eye of Horus นี่เป็น Eye of ตะวันดวงตา ให้พลังความอ้วนและง่วง ไม่ให้อะไรเลยนอกจากคอเลสเตอรอลและไขมันเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะสนุกกันเนาะก็เป็นการเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับไอตัวของสัญลักษณ์โบราณอันนึงที่ผมตอนที่ถ่ายกำลังฮิตเลยนะตอนที่อัดคลิปเนี้ยกำลังฮิตเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนที่โฟกมันตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันยังฮิตอยู่หรือเปล่านะเพราะกระแสมันมาไวไปไวเหลือเกินถ้าเผื่อมันเลิกฮิตแล้วก็ถือซะว่าดูเอาสนุกดูเอาเป็นเกร็ดเป็นความรู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับช่อง Tawan Channel เนี่ยก็สามารถติดตามได้ทาง ทั้ง TikTok ทั้งFacebook Fanpage แล้วก็ทั้ง IG ใน Facebook Fanpage เนี่ยถ้าเผื่อผมเคยเขียนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยก็จะเอาข้อมูลมาแชร์ให้อ่านกันด้วยซึ่ง เรื่องนี้ผมไม่เคยเขียน <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอ นะอันนี้คือเอามาเล่าให้ฟัง นะครับเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆก็สำหรับใครที่ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับช่วยกดหน่อยเถอะ มันจะได้ช่วยเปิดการมองเห็นนะไม่งั้นก็ มองกันไม่เห็นหรอกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ